การตัดไปกินบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีเวลาเนาะ อันนี้ก็น่าจะเวลาผ่านไปได้เป็นเดือนแล้วนะคะ ก็มีต้นหอมด้วยนะคะ ต้นหอมที่อยู่แถบนี้ด้วยนะคะ จะอันนี้ก็เป็นดาวเรืองที่ขึ้นเองนะคะ ดาวเรืองที่เกิดขึ้นเองก็ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้เขาก็ได้รับน้ำเต็มๆนะคะ ก็เลยงามนะคะ มีทั้งบานชื่นนะคะ เนี่ยต้น อันนี้จะเป็นต้นหอมเลยหัวสีขาวนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะ อันนี้ความกว้างนะคะ รัศมีวงกว้าง แล้วก็ดกมาก แต่ไม่ได้เอาไปขายสักทีนะคะ ก็ใส่ส้มตำอร่อยเช่นกันเนาะ แต่เมื่อกี้ลูกเล็กๆก็เปรี้ยวดีนะคะ โอ้ยสวรรค์นี่พี่น้องขึ้นละ หอมแบ่งอิสราเอลนะคะ คือไม่ก็จะมีแต่ดอกนะคะ แค่มันมันเป็นร่องรอยของการตัดออกของแม่หมูเองนะก็บริเวณตรงกลางถ้าจะเป็นแอ่งเนาะ แล้วสารอาหารไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นก็ทำให้น้องเค็มเนาะ เหมือนจะนางเอกของเรานะคะ วันนี้พามาชมกุยช่ายนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปปลูกนะคะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมกุยช่ายที่แม่หมูปลูกไว้นะคะ ก็มีการตัดไปกินบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีเวลาเนาะ อันนี้ก็น่าจะเวลาผ่านไปได้เป็นเดือนแล้วนะคะ <laughs> หรือไม่ถึงเนาะ แม่หมูก็จำไม่ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดเนาะ แล้วก็มีหญ้าด้วยนะคะ ต้นงามๆเลยนะคะ ลำต้นใหญ่ๆงามๆเลย ก็เป็นกุ้ยช่ายที่แม่หมูได้มาจากคุณยายเนาะ ก็ตอนนี้กำลังงามมากๆเลยนะคะ งามมากจริงๆ <laughs> ก็มีต้นหอมด้วยนะคะ ต้นหอมที่อยู่แถบนี้ด้วยนะคะ จะเป็นกุ้ยช่ายแล้วก็ไม่มีเวลามาถอนหญ้านะคะ ก็มีแต่เวลามาให้น้ำเนาะ คุณย่าของเราก็ขึ้นใหญ่กว่ากุ้ยช่ายของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นดาวเรืองที่ขึ้นเองนะคะ <laughs> ดาวเรืองที่เกิดขึ้นเองก็ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เอาเอาไว้เก็บไปวัดเนาะ ถ้ามีโอกาสนะคะ มีโอกาสแล้วก็จะเก็บดอกไปวัด ก็ต้นกล้าดาวเรืองก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ ดอกเอ่อต้นดาวเรืองที่ขึ้นบริเวณนี้เขาก็ได้รับน้ำเต็มๆนะคะ ก็เลยงามนะคะ มีทั้งบานชื่นนะคะ เนี่ยต้นกล้าดาวเรืองก็เต็มเลยนะคะ เดี๋ยว จะหาจะหาที่ลงดาวเรืองอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นออกสีเหลืองนะคะ ไม่ใช่สีส้มนะคะ สีเหลืองสวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบานชื่นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ ที่ ปลูกแล้วไม่รู้จะเอาไปไหนก็เลยมาปลูกตรงนี้นะคะ เอาไว้ในแปลงไม้ตรงนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ได้โอกาสพา ชมสวนรอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นต้นหอมเลยหัวสีขาวนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะ อันนี้ ก็เป็น ผักกุ้ยช่ายนะคะ งามมากๆเลยนะคะ ก็เออจะหา เวลาทำผักดองบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าน้องๆโตมากๆเลยนะคะ เยอะด้วยนะคะ จุดนั้นจะเป็นสงสัยโดนน้ำเยอะไปหน่อยนะคะ อันนั้นจะเป็นมะเขือเทศต้นเดียวที่กินไม่ทันแล้วก็มีต้นลูก <laughs> ต้นลูกของเขานะคะ ต้นลูกของเขาก็โตแบบ ความกว้างนะคะ รัศมีวงกว้าง แล้วก็ดกมาก แต่ไม่ได้เอาไปขายสักทีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผักแถวบ้านก็เยอะนะคะ คนปลูกเยอะเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ ก็ไม่ใช่จะมีแค่สายพันธุ์นี้สายพันธุ์เดียวเนาะ จะมี อีกอีกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ สายพันธุ์นี้ก็ใส่ส้มตำอร่อยเช่นกันเนาะ แต่เมื่อกี้ลูกเล็กๆก็เปรี้ยวดีนะคะ โอ้ยสวรรค์นี่พี่น้องคือลายเลยเนาะ อ่าสุกแล้วก็มีนะคะ ข้างล่างสุกแล้ว ปลูกแบบไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะคะ ตรงนี้ปล่อยเลยนะแค่เอา อ่าพอแม่หมูมี หว่าน หว่านเมล็ดนะคะ เมล็ดก็คือจากผลผลสุกของเขาเนี่ยค่ะ ที่เรา เราซื้อตามตลาดนะคะ แม่หมูก็นำเมล็ดมา หว่านพอขึ้นแล้วก็เอาไปปลูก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 เป็นจุดไปนะคะ ก็งามนะคะ อันนี้จะเป็น หอมแบ่งอิสราเอลนะคะ คือก็น้องจะ ปลูกใหม่นะคะ ประมาณน่าจะสองสัปดาห์ได้นะคะ แม่หมูจะปลูกแบบตัดสั้นเลยนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจมาลอกใบ <laughs> ปล่อยให้น้องขึ้นเองนะคะ แล้วในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ ฤดูของการออกดอกนะคะ เขาก็ยังคงจะเป็นดอกเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องทำใจหน่อยนะ ก็ยัง อีกแปลงหนึ่งก็ปลูกไว้นะคะ แต่ก็ต้องรอให้ให้น้อง โตเต็มที่ก่อนนะคะ ถึงจะเปิดแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปปลูกกันนะคะ หอม เลยหอมแบ่งอิสราเอลนะคะ เท่าที่มองแล้วก็จะมีแต่ต้นตอของดอกนะคะ จะเป็นตอของดอกซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ เพราะว่าเราปลูกในช่วงที่เขาออกดอกนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่แนะนำที่จะแบ่งให้เพื่อนๆพี่น้องไปปลูกนะ เพราะว่า ปลูกแล้วก็ขึ้นแต่ดอกนะคะ ทำใจหน่อยเนาะ อันนี้ก็ตอดอกทั้งหมดเลยนะคะ ดอกจริงๆนะคะ เท่าที่เรามองนี่ก็จะมีแต่ดอกนะคะ แค่มัน มันเป็นร่องรอยของการตัดออกของแม่หมูเองนะ ก็ มีหญ้าขึ้นแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหอมเขียวน้อยนะคะ ที่แม่หมูปลูกใหม่เนาะ ก็กำลังงามนะคะ ก็ รอติดตามชมนะคะ ว่าน้องๆจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ยสวนรกๆนะคะ เพราะว่าเราใช้สปริงเกอร์นะ <laughs> สปริงเกอร์แล้วก็หญ้าก็ขึ้นงามเหมือนกันกับผักของเราเลยนะคะ อันนี้จะเป็น หอมเลย ชนิดมีดอกนะคะ บริเวณตรงกลางถ้าจะเป็นแอ่งเนาะ แล้วสารอาหารไป รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นก็ทำให้น้องเค็มเนาะ เหมือนจะฟื้นตัวยากหน่อยเดี๋ยวอาจจะ ยังไม่ตายนะคะ เหมือนจะฟื้นอยู่เนาะ เหมือนปุ๋ยไปกองอยู่ตรงนั้นนะคะ พอดีแม่หมูผสมขี้ไก่ แกลบลงไปเนาะ แล้วน้ำมันไปกองอยู่ตรงนั้นนะคะ ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหอมเขียวน้อยเช่นกันนะคะ อ่า ส่องไปที่ พระเอกนางเอกของเรานะคะ วันนี้พามาชมกุยช่ายนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปปลูกนะคะ พันธุ์กุยช่ายเนาะ แม่หมูก็มีชุดทดลองปลูกนะคะ เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องท่านไหนที่อยากได้ไปปลูกเนาะ หมูจะให้ทั้งหมดห้าสิบต้นเลยนะคะ ห้าสิบต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ อ่า อ่าแถวนี้ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่เนาะ แม่หมูก็ไม่ได้มาเพิ่มปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้มา ดูแลน้องแล้วก็ไม่ได้ตัดนานเนาะ สังเกตว่าทำไมไม่ตัดนานแล้วจะเป็นยังไงนะ อ่า ถ้าเราไม่ตัดนานมันก็จะมีใบเหลืองแบบนี้นะคะ นี่ ส่วนบริเวณที่ตัดก็จะงามมากๆเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็จะถือโอกาสตัดบางส่วนไปทำผักดองด้วยนะคะ พี่น้องท่านไหนที่สนใจเนาะ ตามที่บอกค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งจะได้ถึงห้าสิบต้นนะคะ แล้วก็จะคัดเฉพาะต้นที่ใหญ่ๆให้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ